จอมหลุดเผยเรนเดอร์ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra มี สี่ สีหลัก ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือของสีหลักและสีออนไลน์ Exclusive ของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series เผยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าตรงจริงๆ เราก็น่าจะได้เห็นสีตามข่าวลือที่มี render เผยออกมาหลายสีรุ่นท็อปอย่าง
ของ
Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ครับ โดยภาพ render ที่ว่านี้เผยออกมาจากทาง Technizo Concept ที่ได้เผย render สี่สีของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra คือ Titanium Gray Titanium Black Titanium Blue และ Titanium Silver โดยสีจะดูจืดลงเล็กน้อย แต่สีมาตรฐานของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ส่วนใหญ่นั้นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ ยกเว้นสี Titanium Yellow ที่สดใสกว่ามาก และโดดเด่นจากตัวเลือกสีพื้นฐานครับ นอกจากนี้ในภาพ render เรายังได้เห็นตัวเครื่องที่มีกรอบสีเงินเข้มด้วยครับ ซึ่งก็อาจจะมีหลายตัวเลือกให้เราลองปรับกันดูนะครับ